เฮ้ย อะไร มึงมาทำไมตอนนี้ โอ้ เขามาตั้งนาน เห็นเราเล่นมาให้เปิดติดขับรถยังไงล่ะ มันทัวร์ก็ได้บ่าย 3 แล้วเนี่ย
หยอบมือพ่อเนี่ย
ว่าฮะ รู้งานแล้วเดี๋ยวนี้รู้งาน พอมาถึงเรียนว่าใช้งานเลย
รู้งานอะไรเนี่ย ไป โอ้โห เกี่ยวข้าว ขนข้าวเพิ่งเสร็จนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไลฟ์สดนะฮะ ครับ ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อไปจะไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไลฟ์สดไปทางทีนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้เรื่องทำในส่วนของพื้นที่ครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้จะ <coughs> เป็นนั่งโซนแบบโซนด้านหลังนะ โซนด้านหลังสนามบอลไว้สำหรับให้กับ ต่อไปเป็นพี่ๆ คนไหนอยากมาเตะบอลเนี่ย เอามานั่งรอนั่งเล่นนะครับผม ให้มีบรรยากาศที่แบบสไตล์แค่นั่งชิลนะครับ นี่ครับ นะครับผม แต่ว่าอันนี้โซนด้านหลังนะครับ ตอนนี้กำลังขึงไฟอยู่ครับผม วันนี้ซื้อไฟมาทั้งหมด 100 เมตร <coughs> นะครับ หลอดดวงนี้ 300 กว่าดวงนะครับผม บรรยากาศก็จะน่า แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันจะต่ำนิดนึงครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้กันนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้กันนะครับ วันนี้ไม่ทันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้กัน ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงครับ ตอนนี้ต่ำไปหน่อยนึงนะครับผม นะครับ ร้านค้าตอนนี้ยังไม่ต่อไฟเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ต่อเองนะครับ ต่อกับพี่นันนะฮะ <coughs> ช่วยกัน ช่วยกันครับพี่นันครับผม นี่ครับผม มั่วๆ ครับ มั่วๆ ก็ได้อยู่ <coughs> นี่ครับ นี่ก็ปิดไฟ ปิดนี่ ปิดนี่ ยังไง เปิดนี่ ปิด เปิด นี่ อันนี้ตัวนี้ก็ อันนี้ในร้านครับ ในเปิดเป็นร้าน <coughs> อันนี้ไม่รู้ใครให้ผมนะ นาฬิกาเนี่ยสวยดีครับ เหมาะดี เขาเลยเอามาติดนี่ครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้เป็นโซนนะครับผม อันนี้ด้านหลังจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นกลาง ตอนกลางคืนก็จะมี แต่ต่อไปก็จะเป็นการขายพวกลูกชิ้นอะไรวางตัวนี้ครับ <coughs> พอเสร็จจากกลางคืนก็ปิด ตรงนี้ก็มาไว้มุมนี้ครับ เอามาไว้ด้านหลัง ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวครับ ห้องครัว โรงครัว ห้องคนนี้ครับ ต่อไฟกันเอง ทำกันเองครับผม ข้างในก็ไม่ได้ทำแล้ว ทำแค่นี้แหละครับนะฮะ ประหยัดเยอะครับนะฮะ รู้สึกว่าทำวันนี้ถ้าจ้างได้หลายตังค์ครับ ตอนนี้ประหยัดเยอะเลยครับ นี่ฮะ โอ้โหครับ ใช้ได้ครับ ศักดิ์ชัย อย่าที่ชาต่อให้
โอ้ย ชิวเลย ชิวเลย นั่งชิวเลยเนี่ย
ต่อให้อย่าละพี่น้อง <laughs> อย่าทะเลาะ พอทุกคนได้ปอดอะ เว้ย อย่า
แล้วไฟนี่ต่อเองเหรอ ได้ได้เหรอ น้องเขาพี่เขา
อ่ะ พี่นายยากันแหละ พี่นายต่อแล้ว ต่อจะต่อจบแล้วแกเลย
อ๋อ
อาจจะเดี๋ยวอะไรต่อ
ทำไมมันเบี้ยวๆ อ่ะ
ไม่ ยังไม่ได้ใส่นี่ไง อย่าบัดว่านี่เลย ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ดี
ดูเหมือนใหญ่มากเลยนะเนาะมันใหญ่อยู่นะ
เนี่ยนะครับ ได้อยู่ ครับผม <coughs> ไอ้ยายเอาไปซื้อแป้งหน้าย้อยมาติดละ ตอนแรกไม่ใช่กัน ไม่สวยอะ ไปซื้อไปแป้งหน้าย้อยก็ติดแล้วจ้ะ ไงเจ๊ แล้วก็จะอะไร แป้งหน้าย้อยเนี่ย ตัวเขามันเป็นฝาครอบอยู่
เอาทำไมไฟบ้านคุณไม่มีไฟฟ้า
มีแม่ค้าเพิ่มมา ไม่มีแล้วแม่
ติดไฟต่อไปแน่นอน
ไม่มีแล้วครับพี่เบียว มานั่งชิลครับ <coughs> มาละ
ไอ้มาได้
ธงไหนวะ
บอกแกต่อ ว่าร้านคล้ายๆแบบ
อ๋อ แล้วนี่ไม่ใช่ร้านเหล้า อันนี้ไม่ใช่ร้านเหล้า
ก็นั่งชิลไม่ใช่เหรอ
นั่งชิลไม่ใช่นั่งชิล นั่งดื่ม นั่งเฉยๆอ่ะ นั่งแบบนั่งกินข้าวอะไร
นั่งชิลมันต้องมีดื่มบ้าง
ก็มีเบียร์ มีขายเบียร์ มีเบียร์ขายอยู่ แต่ไม่ได้แบบเป็นร้านเหล้า แล้วเดือด อ๋อ ได้เยอะได้เนาะ เยอะ เยอะกะ เดือด นี่เขาเนาะ ฮะ นึกมาบสิละ
นี่ นี่ พวกกัน มันนี่สีสเปรย์พวกกัน
มีคนมาเช่ายัง วันนี้มีแค่น้องๆ วันนี้มีแค่น้องๆ วัน น้องๆ มาจัดกีฬาฮาสีแม่ ได้ 2 ชั่วโมงครับวันนี้นะครับ เอ้ย เงินตอนนี้เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับแม่ เมื่อเช้าผมแจ้งไปเท่าไหร่นะ เมื่อเช้าผมจำไม่ได้นะ 60,000 เท่าไหร่ 61,150 กว่าบาทเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ลืม มัวแต่ทำงานนะแม่ ไม่ได้ดูเลยวันนี้ ทั้งวันนะครับ รีบต่อให้เสร็จ ผมจะทำให้เสร็จวันนี้ เพราะพรุ่งนี้ลงไปแล้ว <coughs> ลงไปแล้วก็จะได้เสร็จไปทีละจุด แต่ต่อไปว่า <coughs> เดี๋ยวว่าปลูกต้นไม้ตลอด มุมนี้ก็ไปนั่งชิลได้นะครับ วัน มุมนี้อาจจะเป็น <coughs> โซนของ อันเจมที่โซนเนี้ยไม่ได้จะกาเตะว่าวันที่ 20 ไม่กาเตะนะ โต๊ะจีนเนี่ย บรรยากาศเขาได้เนาะ บรรยากาศได้มากนะตอนเย็นเนี่ย นั่นดีกว่าข้างใน แต่ว่าข้างในจะเป็นแม่ๆ ไงครับ หรือว่าจะเอาอย่าง คือเอาแบบนี้แม่ คือโซนนี้จริง ตอนเย็นมาเนี่ยบรรยากาศมันจะดีมากเลยครับแม่ครับ ถ้าแม่แบบ แต่ว่าผมจะไม่กางเต็นท์ไง เรื่องของเรื่องคือถ้าสมมติว่าถ้ายังไม่กางเต็นท์เนี่ย มันจะร้อนในช่วงของเวลาตอนเย็นไงครับ ช่วงประมาณ 5 โมงอ่ะจริงๆก็ไม่รอมากหรอกครับแม่ถ้าสมมติว่าแม่อยากมาเนาะ แต่จริงๆว่าอยากให้แม่อยู่ฝั่งนั้นเนาะมันได้แบบเป็นระเบียบไปฝั่งนี้ก็จะเป็น เพื่อนผมอะไรพวกนี้ครับแต่ว่ามันก็บรรยากาศมันจะดีกว่าอยู่นะครับ สวัสดีนะครับแม่สวัสดีครับผม
พาแก้วจากนั่นเลยอ่ะ
ก่อนที่ไหน ไม่ใช่เหรอ 你去的 มันเข้าไปได้เหรอ เฮ้ย โอเคแม่เดี๋ยวผมขอทำงานนี่นะครับเนาะเดี๋ยวมาแล้วสดไหมครับ ผมขอทำงานนิดนึงครับ สวัสดีครับแม่ เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณสักชั่วโมงนึงครับผม สวัสดีครับ